ตอนก่อนที่เราจะทำไอ้จุดๆอะไรพวกนั้นอ่ะไอ้รูปแรกอ่ะกับรูปสุดท้ายต่างกันไหมตอนทำ
มีสมาธิขึ้น
อืม เออ อันสุดท้าย อืม พอได้ไหมมีใครมีใครมีคอมเมนต์อะไรมั่ง
วูบเลยหลับเหรอ
มัน หลับใช่ไหมง่วงใช่ไหม
เกือบเคลิ้มค่ะเกือบ
มี มีสมาธิไหม
นี่ก็มีนี่ก็มีสมาธินะ
มีสมาธิไหม
มีอะ
มีครับมี
ได้ได้ยินเสียงอย่างอื่นด้วยป่ะหาส่งหาเสียง
ได้ยินเสียงอะ
เออ
ภาพแรกเส้นจะแบบว่าตามใจเกิน
เออ
ภาพหลังเส้นมันมั่นคงกว่าจ้ะ
ตอนตอน ตอนจุดกับเส้นตรงเนี่ยโอเค
อืม อืม
พอเป็นเส้นโค้งแล้วมันเหมือนเราต้องแบบ บังคับตามอ่ะ
ตอนเส้นโค้งสมาธิหลุดแล้วจ้ะ
บางทีมันก็ลืม
เออ
หนูนี่รีบเลยอะเส้นโค้งคือแบบว่าสมาธิหลุดจัด
อืม
โอเคนะ พอแล้ว มีประโยชน์ไหมกิจกรรมนี้พอพอได้นะพอได้นะ
พิ้วอยู่ค่ะอาจารย์
มีประโยชน์นะครับโอเคนะ เออครับ
พิ้วค่ะอาจารย์
ขอบคุณมาก
มันทำให้
ก็คือครั้งนี้ครั้งนี้เนี่ยพาพวกเรามาตรงเนี้ยก็ ต่างจากครั้งแรกแบบลิบลับเลย ครั้งแรกทำในห้อง
อืม
เงียบทุกอย่างเลยแต่ครั้งนี้ตั้งใจมาตรงนี้คือมีเสียงภายนอกมีทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า
การต่างกันเนี่ยมันทำให้ ให้ผลที่เกิดมาต่างกันแต่ว่าที่อาจารย์ดูที่พวกเราทำหลายๆคนน่ะพอชิ้นสุดท้ายเนี่ยแบบว่า แจ๋วดีนะซัดเต็มๆเลย เยี่ยม เออ อันนี้คือเราคือแบบเคสที่เป็นแบบ เด็กเอ่อ
ศิลปะ
ศิลปะ